โมเสสตายตอนอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี สายตาของเขาไม่ได้ฝ้าฟาง และกำลังของเขาก็ไม่ได้ถดถอยเลย โยซูวาลูกชายของนูนได้รับพลังจากพระเจ้า ซึ่งทำให้เขามีสติปัญญา เพราะโมเสสวางมือบนเขา กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็จะนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาติดตามกันต่อครับกับเรื่องราวของคัมภีร์ไบเบิลความเดิมจากวิดีโอที่แล้วโมเสสผู้แหวกทะเลแดงนำพาชาวอิสราเอลเดินทางออกจากอียิปต์กลับมายังแผ่นดินของบรรพบุรุษซึ่งเป็นแผ่นดินที่พระยะโฮวาได้สาบานว่าจะยกให้กับลูกหลานของอับราฮัม อิสอัคและยาโคบโมเสสซึ่งเป็นคนของพระเจ้าเที่ยงแท้ก็ได้พูดคำอวยพรกับชาวอิสราเอลก่อนที่เขาจะตายโดยพูดสรรเสริญพระยะโฮวาและอวยพรลูกหลานชาวอิสราเอลทั้งสิบสองตระกูลซึ่งในวิดีโอนี้ก็จะเป็นฉากสุดท้ายของชีวิตของโมเสสแล้วนะครับเราก็จะมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสี่ จากที่ราบกันดารโมอาบโมเสสขึ้นไปบนภูเขาเนโบไปที่ยอดปิสกาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเมืองเยริโค และพระยะโฮวาให้เขาเห็นแผ่นดินทั้งหมดตั้งแต่กิเลอาดจนถึงดานนัฟทาลีทั้งหมดเขตแดนของเอฟราอิมและมนัสเส เขตแดนของยูดาห์ทั้งหมดจนถึงทะเลด้านตะวันตกรวมทั้งเขตเนเกฟและบริเวณที่ลุ่มแม่น้ำจอร์แดนรวมทั้งที่ราบหุบเขาเยริโคซึ่งเป็นเมืองที่มีต้นปาล์มจนถึงเมืองโซอา แล้วพระยะโฮวาก็พูดกับเขาว่า
นี่คือแผ่นดินที่เรา สาบานไว้กับอับราฮัม อิสอัคและยาโคบว่าเราจะยกให้ลูกหลานของเจ้า เราให้เจ้าดู ด้วยตาตัวเองแต่เจ้าจะไม่ได้ข้าม แม่น้ำจอร์แดนไป ที่นั่น
แล้วโมเสสผู้รับใช้ของพระยะโฮวาก็ตายที่นั่นในแผ่นดินโมอาบตามที่พระยะโฮวาบอกไว้พระองค์ฝังเขาไว้ในหุบเขาตรงข้ามกับเบธเปโอในแผ่นดินโมอาบและจนทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าหลุมศพของเขาอยู่ที่ไหนโมเสสตายตอนอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีสายตาของเขาไม่ได้ฝ้าฟางและกำลังของเขาก็ไม่ได้ถดถอยเลยชาวอิสราเอลร้องไห้คร่ำครวญถึงโมเสสในที่ราบกันดารโมอาบอยู่สามสิบวันในที่สุดช่วงเวลาที่พวกเขาร้องไห้คร่ำครวญและไว้ทุกข์เพื่อโมเสสก็สิ้นสุดลง โยซูวาลูกชายของนูนได้รับพลังจากพระเจ้าซึ่งทำให้เขามีสติปัญญาเพราะโมเสสวางมือบนเขาชาวอิสราเอลก็เชื่อฟังเขาและทำตามที่พระยะโฮวาสั่งโมเสสไว้แต่ไม่เคยมีผู้พยากรณ์คนไหนในอิสราเอลที่เป็นเหมือนโมเสสพระยะโฮวาสนิทกับเขาเป็นพิเศษเขาทำการอัศจรรย์และการอิทธิฤทธิ์ทุกอย่างที่พระยะโฮวาใช้ให้ทำกับฟาโรห์กับพวกข้าราชการและกับแผ่นดินของฟาโรห์ในอียิปต์โมเสสได้แสดงให้ชาวอิสราเอลทุกคนเห็นพลังอำนาจของพระเจ้าและความเข้มแข็ง ที่น่าเกรงขามของพระองค์ มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับและแล้วโมเสสผู้แหวกทะเลแดงเพื่อนำพาชาวอิสราเอลเดินทางมาจากแผ่นดินอียิปต์ดินแดนของการเป็นทาสกลับมายังแผ่นดินเกิดของบรรพบุรุษก็เดินทางมาถึงฉากสุดท้ายของชีวิตแล้วเขาขึ้นไปบนยอดปิสกาบนภูเขาเนโบพระยะโฮวาให้เขาเห็นแผ่นดินทั้งหมดในบริเวณลุ่มแม่น้ำจอร์แดนในแผ่นดินคานาอันซึ่งเป็นแผ่นดินที่พระยะโฮวาพระเจ้าได้สาบานว่าจะยกให้กับอับราฮัมอิสอัคและยาโคบซึ่งพระยะโฮวาพระเจ้าได้สาบานไว้กับอับราฮัมอิสอัคและยาโคบว่าจะยกให้กับลูกหลานของพวกเขาแต่โมเสสจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปแล้วเขาก็ตายอยู่บนภูเขานั้นด้วยวัยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ปีโดยที่สายตาของเขาไม่ได้ฝ้าฟางกำลังก็ไม่ได้ถดถอยลงไปเลยชาวอิสราเอลก็ร้องไห้คร่ำครวญถึงโมเสสเป็นเวลาถึงสามสิบวันโยซูวาซึ่งเป็นคนรับใช้ของโมเสสก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโดยรับพลังจากพระเจ้าทำให้เขามีสติปัญญาเพราะโมเสสวางมือบนเขาชาวอิสราเอลก็เชื่อฟังเขาและทำตามที่พระยะโฮวาสั่งโมเสสไว้ก็เป็นบทสุดท้ายของเฉลยธรรมบัญญัตินะครับซึ่งบทเฉลยธรรมบัญญัตินี้ก็จะว่าด้วยข้อบัญญัติข้อกำหนดและข้อกฎหมายของพระยะโฮวาซึ่งหลังจากที่ชาวอิสราเอลเดินทางออกมาจากอียิปต์ก็จะใช้ชีวิตและเดินทางวนเวียนอยู่ในที่กันดารเป็นเวลานานถึงสี่สิบปีคนรุ่นเก่าก็ล้มหายตายจากลงไปจำนวนมากคนรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นมาทดแทนโมเสสจึงต้องนำข้อบัญญัติข้อกำหนดและข้อกฎหมายที่เขียนไว้บนแผ่นหินนำมาพูดให้กับชาวอิสราเอลคนรุ่นใหม่ได้ฟังและยึดถือปฏิบัติตามข้อกำหนดข้อกฎหมายของพระเจ้าสืบต่อไปซึ่งข้อความในคัมภีร์ไบเบิลตั้งแต่บทเริ่มต้นครับบทปฐมกาลมาจนถึงตอนนี้โมเสสเป็นผู้จดบันทึกเอาไว้ก็คือเป็นคนเขียนคัมภีร์ไบเบิลเป็นคนแรกก็ปิดฉากชีวิตของโมเสสผู้นำผู้ยิ่งใหญ่พร้อมกับคัมภีร์ไบเบิลบทเฉลยธรรมบัญญัติโดยสมบูรณ์ในวิดีโอถัดไปเราก็จะมาเริ่มอ่านคัมภีร์ไบเบิลกับบทที่ชื่อว่าโยซูวานี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีและมีความสุขมากๆมีอายุยืนยาวตลอดไปวิดีโอนี้ต้องจากกันแล้วฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ โมเสสผู้แหวกทะเลแดงนำพาชาวอิสราเอลเดินทางออกจากอียิปต์กลับมายัง กลับมายังแผ่นดินเกิด กลับมายังแผ่นดินของบรรพบุรุษ กลับมายังแผ่นดินของบรรพบุรุษซึ่งเป็นแผ่นดินที่พระยะโฮวาได้สาบานว่าจะยกให้กลับ ได้สาบานว่าจะยกให้กับลูกหลานของอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ โมเสสซึ่งเป็นคนของพระเจ้าเที่ยงแท้ก็ได้พูดคำอวยพรกับชาวอิสราเอลก่อนที่เขาจะตายโดยพูดคำสรรเสริญพระ โดยพูดคำ โดยพูดสรรเสริญพระยะโฮวาและอวยพรลูกหลานชาวอิสราเอลทั้งสิบสองตระกูล จนถึงทะเลด้านตะวันตกรวมทั้งเขตเนเกฟและบริเวณที่ลุ่มแม่ และบริเวณที่ลุ่มแม่น้ำจอร์แดนรวมทั้งที่ราบหุบเขาเยริโคซึ่งเป็นเมืองที่มีต้นปาล์ม พระองค์ฝังเขาไว้ในหุบเขาตรงข้ามกับเบธเปโอในแผ่นดินโมอาบและจนทุกวันนี้ และจนทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าหลุมศพของเขาอยู่ที่ไหน สายตาของเขาไม่ได้ฝ้าฟางและกำลังของเขาก็ไม่ได้ถดถอยเลยชาวอิสราเอลร้องไห้คร่ำครวญถึงโม ถึงโมเสสในที่ราบกันดารโมอาบอยู่สามสิบ อยู่สามสิบวันในที่สุดช่วงเวลาที่พวกเขาร้องไห้คร่ำครวญและไว้ทุกข์ พระยะโฮวาสนิทกับเขาเป็นพิเศษเขาทำการอัศจรรย์และการอิทธิฤทธิ์ทุกอย่างที่พระยะโฮวาใช้ให้ ที่พระยะโฮวาใช้ให้ทำกับฟาโรห์กับพวกข้าราชการ กลับมายังแผ่นดินเกิดของบรรพบุรุษก็เดินทางมาถึงฉากสุดท้ายของชีวิตแล้วเขาขึ้นไปบนยอดปิสกาบนภูเขาเนก เขาขึ้นไปบนยอดปิสกาบนภูเขาเนโบพระยะโฮวาให้เขาเห็นแผ่นดินทั้งหมดในบริเวณลุ่มแม่น้ำจอร์แดน โยซูวาซึ่งเป็นคนรับใช้ของโมเสสก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโดยได้รับพลัง
Uh-oh.
ก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโดยรับพลัง ชาวอิสราเอลเดินทางออกมาจากอียิปต์ก็จะใช้ชีวิตอยู่ใน ก็จะใช้ชีวิตและเดินทางวนเวียนอยู่ในที่กันดารเป็นเวลานานถึง สี่สิบ ปี คนรุ่นเก่าก็ล้มหายตายจากลงไป นำมาพูดให้กับชาวอิสราเอลคนรุ่นใหม่ได้ฟังและยึดถือปฏิบัติตามข้อกำหนดข้อกฎหมายของพระเจ้าสืบต่อไปซึ่งข้อความใน ซึ่งข้อความในคัมภีร์ไบเบิลตั้งแต่บทเริ่มต้นครับบทปฐมกาลมาจนถึงตอนนี้โมเสสเป็นผู้จดบันทึกเอาไว้
Wow.